ในโลกที่ถูกครอบครองโดยระบบทุนนิยมเนี่ยรัฐบาลไม่ได้เป็นคนที่ควบคุมกติกาหรอกครับ แต่จะเป็นพวกนายทุนเจ้าสัวอะไรต่างๆนานามากกว่า ที่สามารถเขียนกฎกติกาพวกนี้ แล้วให้คนนับล้านคนจะต้องทำตาม ในสังคมของเราเนี่ยมาถึงจุดนี้ได้ยังไง ในวิดีโอนี้ผมจะไปเจาะลึกเรื่องของแนวคิดประวัติศาสตร์ สถานการณ์ปัจจุบัน และความเป็นไปได้ในมุมมองของนักกลยุทธ์ที่หลายๆ คนไม่อยากจะพูดถึง สวัสดีครับ ผมโจ้นะครับ ผมเป็นที่ปรึกษาธุรกิจและกลยุทธ์ให้กับองค์กรในประเทศไทยมามากกว่า สิบ ปีแล้วนะครับ ซึ่งด้วยธรรมชาติของสายงานของผมเนี่ย ผมได้มีโอกาสเห็นหลาย ๆ อย่างในธุรกิจเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นระดับ SME ระดับนักธุรกิจ นักลงทุนระดับประเทศ หรือระดับโลก จนไปถึงกลุ่มทุนในหลากหลายอุตสาหกรรม ผมรู้นะครับว่าอภิสิทธิ์ที่คนพวกนี้เขาได้เนี่ยมันมากมายกว่าพวกเราคนทั่วไปมากแค่ไหนครับ และหลาย ๆ คนตอนที่พูดถึงนายทุนหรือว่าเจ้าสัวเนี่ยเราจะมีภาพจำของคนและตระกูลที่ร่ำรวย ที่เขามีธุรกิจใหญ่ ๆ ที่ดินสวย ๆ ห้างซูเปอร์มาร์เก็ตโรงพยาบาล สถานีโทรทัศน์ หรืออะไรต่างๆ นานาสามารถเชื่อมโยงกลับไปหาตระกูลของเขาได้ แต่สิ่งที่หลายคนไม่ได้เห็นมากนักเนี่ยก็คือว่าอำนาจของคนที่อยู่เบื้องหลังพวกนี้ สามารถขับเคลื่อนประเทศเราและโลกได้มากแค่ไหนครับ เพราะว่าในโลกเราที่ใช้ระบบทุนนิยมแทบจะทั้งหมดเนี่ยการที่นายทุนพวกนี้มีอำนาจเหนือรัฐบาล มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น แต่มันเป็นเรื่องปกติมากครับ เหตุผลก็เป็นเพราะว่าตอนที่ทุนใหญ่เขาโตเร็วและโตมากกว่าใครเนี่ย ทุนใหญ่เขาสามารถต่อรองกับรัฐบาลได้ เพราะเขามีอำนาจมากพอที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจ หลังจากที่เขาได้ต่อรองมากพอแล้วเนี่ย สุดท้ายรัฐก็จะกลายเป็นผู้ตาม หรือผู้ที่เอื้อให้ทุนอยู่รอดได้ครับ ถ้าไม่เชื่อเราลองไปดูในสหรัฐอเมริกา เราจะเห็นนะครับว่าหลาย ๆ บริษัทเนี่ยเราเรียกได้ว่าเขา too big to fail นั่นก็คือว่าเขาโตและสำคัญเกินไป จนรัฐบาลไม่สามารถจะปล่อยให้เขาล้มได้ เพราะถ้าเขาล้มไปเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อประชาชนในวงกว้าง ซึ่งอะไรพวกนี้แหละครับมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติมากๆ ในระบบทุนนิยม อย่างในประเทศเกาหลีใต้เองเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเขาขึ้นชื่อเรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย อย่างประธานาธิบดีของเขาก็ถูกตัดสินให้จำคุก ยี่สิบ ปี แต่ในขณะเดียวกันกลุ่มทุนใหญ่อย่างซัมซุงหรือฮุนไดเนี่ยรัฐบาลแทบจะไม่กล้าแตะเลยก็ว่าได้ แม้ว่าจะมีข่าวเรื่องของการล็อบบี้หรืออิทธิพลเหนือการเมืองเยอะแยะมากมาย เพราะคนเหล่านี้ไม่ใช่แค่ผู้ประกอบการเพียงอย่างเดียว แต่เขาคือฟันเฟืองสำคัญที่จะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศครับ ซึ่งในบ้านเราเนี่ยก็ไม่แตกต่างกันมาก เพราะกลุ่มทุนใหญ่เขาไม่ได้แข็งแกร่งแค่ในด้านของเศรษฐกิจเพียงอย่างเดียว แต่เขาแข็งแกร่งทุกด้านจนไม่สามารถเอาลงได้ โดยที่ประชาชนทั่วไปจะไม่ได้รับผลกระทบครับ ดังนั้นคำถามสำคัญก็คือว่าแล้วเรามาอยู่ในจุดนี้ได้ยังไง ซึ่งคำตอบของมันเนี่ยก็คือระบบเศรษฐกิจของเราที่เรียกว่าระบบทุนนิยมนี่แหละครับ ซึ่งระบบทุนนิยมมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ไม่ต่างอะไรกับระบบทางเศรษฐกิจอื่นๆ และหลายๆ คนมักจะเข้าใจผิดนะครับว่าระบบทุนนิยมเป็นสิ่งที่คนใช้มาโดยตลอด แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ เหตุผลก็เป็นเพราะว่าระบบทางเศรษฐกิจเนี่ยมันถูกปรับเปลี่ยนมาอยู่เรื่อยๆ ตามบริบทของสังคม ในแต่ละช่วงยุคของประวัติศาสตร์มนุษย์ครับ ระบบเศรษฐกิจเดียวเนี่ยไม่สามารถใช้ได้ตลอดนะครับ เพราะคีย์สำคัญของระบบเศรษฐกิจเนี่ยก็คือใครเป็นผู้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ระบบนั้นจะเอื้อให้กับคนกลุ่มนี้มากที่สุดครับ อย่างในช่วงอียิปต์โบราณ หรือจักรวรรดิโรมันเนี่ยระบบในยุคนั้นเขาไม่ได้ใช้ระบบทุนนิยม เขาใช้ระบบที่เรียกว่าระบบเศรษฐกิจแบบทาสหรือว่า slavery system เพราะในตอนนั้นเนี่ยระบบเศรษฐกิจที่จะสามารถผลิตสินค้าหรือว่าอะไรออกมาขาย เพื่อที่จะให้เกิดการแลกเปลี่ยนทางการค้าเนี่ยส่วนใหญ่มันมักจะมาจากแรงงานทาสทั้งนั้น ซึ่งแรงงานทาสพวกนี้เขาก็จะได้มาจากการทำสงคราม แล้วก็ไปจับคนทั่วไปนี่แหละครับมาเป็นทาสแล้วก็เอามาแจกจ่ายและขายกันเอง ภายในอาณาจักรของเขา ไม่ว่าจะเป็นการสร้างถนนการทำเกษตร ผลิตสินค้า แทบจะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันถูกขับเคลื่อนด้วยแรงงานทาสนะครับ เพราะฉะนั้นในยุคสมัยนั้นเนี่ยใครที่มีทาสเยอะก็สามารถผลิตได้เยอะ แล้วถ้าเราสามารถผลิตได้เยอะ เราก็จะมีสินค้าเอามาขายมาก และถ้าเรามีสินค้าเอามาขายมากเนี่ยเราก็สามารถสะสมความมั่งคั่งได้จริงไหมครับ มันเลยเป็นเหตุผลที่ณตอนนั้นเขาถึงจำเป็นจะต้องทำสงครามกันบ่อยๆ เพราะนอกจากจะยึดพื้นที่หรือว่าเส้นทางทางการค้าแล้วเนี่ยเขายังจำเป็นจะต้องแย่งแรงงาน เอามาป้อนเข้าในระบบอาณาจักรเขาด้วยนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นเพื่อนๆลองคิดดูสิครับว่าใครจะมาทำถนน ใครจะมาพัฒนาโน่นนั่นนี่ ถ้าไม่มีทาสโปรเจกต์อะไรต่างๆ ก็อาจจะไม่เกิดขึ้น ในตอนนั้นเราก็เลยเรียกว่าระบบเศรษฐกิจแบบทาส เพราะผลผลิตทางเศรษฐกิจเนี่ยมันจำเป็นจะต้องพึ่งทาสครับ แล้วในยุคต่อมาที่ระบบทาสเริ่มจะเสื่อมถอยลงไปบ้างเนี่ย โดยเฉพาะยุโรปในช่วงปลายยุคโรมัน ในตอนนั้นเนี่ยโลกเริ่มจะเคลื่อนเข้าสู่ระบบที่เราเรียกว่าระบบศักดินา ซึ่งระบบศักดินาเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงตั้งแต่ศตวรรษที่ เก้า ไปจนถึงศตวรรษที่ สิบห้า ซึ่งในระบบศักดินาเนี่ยคนที่มีอำนาจสูงสุด คนที่คุมอำนาจจะไม่ใช่เจ้าของทาสอีกต่อไป แต่จะเป็นคนที่สามารถครองที่ดินได้มากที่สุดครับ เหตุผลก็เป็นเพราะว่าณตอนนั้นเนี่ยที่ดินเป็นทรัพยากรที่ใช้ผลิตหลักใช้ปลูกอาหารเลี้ยงประชาชน และเลี้ยงกองทัพ ซึ่งคนที่มีที่ดินเยอะๆเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นกษัตริย์ขุนนางเจ้าเมืองต่างๆ แล้วคนที่เป็นคนทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นชาวนา เขาต้องไปอาศัยอยู่ในพื้นที่ของขุนนางพวกนี้ แล้วในการตอบแทนเนี่ยเขาก็จะตอบแทนด้วยการทำงาน เพื่อจะได้ความคุ้มครองจากพวกเจ้าเมือง และโจรที่มาปล้นอะไรต่างๆนานาณตอนนั้นครับ ซึ่งระบบนี้มันมีความมั่นคงมาก เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทำไม เหตุผลก็เป็นเพราะว่าถึงแม้มันจะไม่เติบโต แต่คนในยุคนั้นเนี่ยมีการปลูกฝังที่ค่อนข้างชัดเจนว่าถ้าใครเกิดมาเป็นอะไรก็จะตายแบบนั้น เช่น ถ้าเราเกิดมาเป็นชาวนา เราก็จะเป็นชาวนาตลอดไป ส่วนถ้าใครเกิดมาเป็นขุนนางเนี่ยเขาก็จะแต่งตั้งขุนนางด้วยกันเอง ดังนั้นระบบศักดินาเนี่ยมันจะเป็นระบบที่ล็อกเรื่องของชนชั้นชัดเจนมากๆ การผลักดันเรื่องของนวัตกรรมอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันจะไม่มี เพราะว่าคนณตอนนั้นเขาแค่จำเป็นจะต้องรักษาชนชั้นของเขาเอาไว้ แค่นั้นก็สามารถอยู่กันได้ยาวๆแล้ว ใครที่เกิดมาอยู่ด้านล่างเนี่ยก็จะต้องรับชะตากรรมไป แต่อย่างที่พวกเรารู้แหละครับว่าโลกของเราเนี่ยมันไม่หยุดนิ่งอยู่แล้ว ตั้งแต่ในศตวรรษที่ สิบห้า ไปจนถึงศตวรรษที่ สิบแปด เนี่ยโลกเรามันก็เริ่มเข้าสู่ยุคที่เรียกว่ายุคอาณานิคม หรือในภาษาอังกฤษเนี่ยเราเรียกว่า Age of Exploration นะครับ ซึ่งประเทศอย่างพวกอังกฤษ สเปน โปรตุเกส เนเธอร์แลนด์ ฝรั่งเศส อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ออกเดินเรือ เพื่อที่จะไปครอบครองพื้นที่ใหม่ๆ และหาช่องทางการค้าเพิ่ม ในยุคนี้แหละครับ มันเป็นยุคที่เปลี่ยนผ่านระบบทางเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่ง จากระบบศักดินาไปเป็นระบบที่เราเรียกว่าพาณิชย์นิยม เพราะว่าระบบศักดินาเนี่ยพอเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าการที่ครอบครองที่ดินเพียงอย่างเดียวเหมือนแต่ก่อน มันไม่สามารถที่จะออกผลผลิตได้มากขนาดนั้น และการค้าขายอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันข้ามพรมแดนไปแล้ว ดังนั้นในยุคนี้ความมั่งคั่งร่ำรวย มันไม่ได้วัดแค่เรื่องของการที่ว่าใครมีที่ดินมากกว่ากัน แต่มันจะวัดจากทองคำเงิน และสินค้าในอาณานิคมที่ประเทศต่างๆเนี่ยจะสามารถกักตุนเอาไว้ได้ ซึ่งในตอนนี้แหละครับ รัฐบาลเนี่ยเขาเริ่มเห็นถึงความสำคัญของพ่อค้าแล้ว รัฐพวกนี้เขาเก่งเรื่องของการต่อสู้ปกครอง แต่เขาไม่ได้เก่งเรื่องของค้าขายนะครับ ดังนั้นเรื่องของการค้าขายเขาจะต้องพึ่งเอกชน มันก็เลยเป็นยุคแรกที่เราเรียกว่าพ่อค้าร่วมมือกับรัฐ หรือในภาษาอังกฤษเนี่ยเราเรียกว่า Charter Company ถ้าให้พูดง่ายๆแล้วก็คือว่าเป็นบริษัทเอกชนที่ได้สิทธิ์ผูกขาดจากรัฐบาล ที่สามารถไปค้าขายอะไรก็ได้ ในพื้นที่อาณานิคมที่เขาสามารถไปยึดได้ครับ อย่างอังกฤษเนี่ยณตอนนั้นเขามีบริษัทที่ชื่อว่า British East India Company ถ้าเป็นเนเธอร์แลนด์เขามีชื่อว่า Dutch East India Company บริษัทพวกนี้เขาไม่ได้มีแค่ธุรกิจเพียงอย่างเดียว เขามีทหารของตัวเอง มีเรือรบ มีอำนาจการเจรจาแทนประเทศได้เลยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยเขามีรัฐที่อยู่เบื้องหลังคอยปกป้องเขาอยู่ตลอดด้วย ดังนั้นการที่เราไปกล้าหือกับพ่อค้าพวกนี้มันคือการที่เราไปหือกับรัฐที่อยู่เบื้องหลังเขาด้วยครับ อย่างหนึ่งในตัวอย่างที่มันชัดเจนมากๆเนี่ยก็คือเรื่องของสงครามฝิ่น เพราะถ้าเราย้อนเวลากลับไปตอนนั้นเนี่ยอังกฤษเขาพยายามจะขายฝิ่นเปิดตลาดอะไรไปเรื่อยๆ ซึ่งหนึ่งในตลาดสำคัญของเขาเนี่ยก็คือตลาดในประเทศจีน และในการขายฝิ่นของเขาเนี่ยเขาก็ใช้บริษัทตัวแทนที่ชื่อว่า British East India Company นี่แหละครับ แต่ด้วยความที่ว่าฝิ่นของเขาเนี่ยมันทำให้คนจีน ตั้งแต่ขุนนางยันชาวบ้านติดกันอย่างงอมแงม จนเขาเนี่ยไม่ทำมาหากินกันเลยนะครับ ดังนั้นการที่มันเกิดสถานการณ์แบบนี้จีนเขาก็ต้องไม่อยากให้เกิดการขายฝิ่นจริงไหมครับ แต่การที่ไม่ให้ขายฝิ่นเนี่ยมันไปขัดกับผลประโยชน์ของบริษัท Charter Company นี้ทำให้อังกฤษเนี่ยจะต้องมาบุกจีนเพื่อจะปกป้องสิทธิ์ในทางการค้าของตัวเอง เราเลยจะเห็นนะครับว่าประเทศพวกนี้ณตอนนั้นเขาจะต้องปกป้องพ่อค้าเขามากแค่ไหน มันเป็นสิ่งที่แสดงออกมาชัดเจนนะครับว่าพ่อค้าเนี่ยเขามีส่วนสำคัญในระบบเศรษฐกิจมาก เพราะทุนมันคืออาวุธทางเศรษฐกิจ ในตอนนั้นเราก็เลยเรียกว่าระบบพาณิชย์นิยม เพราะการค้าเนี่ยมันเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจครับ และต่อมาหลังจากระบบพาณิชย์นิยม มันผลักดันให้การค้าขายระหว่างประเทศเนี่ยมันเติบโตขึ้นเยอะ มันเริ่มทำให้พ่อค้าเนี่ยเขามีส่วนสำคัญกับเศรษฐกิจมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ และรัฐบาลเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเท่านั้น แต่ในตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่ใช่ยุคระบบทุนนิยมแบบเต็มตัวนะครับ เพราะรัฐยังจะต้องเป็นคนที่อนุมัติและคุ้มครองอยู่ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องเปลี่ยนอีกครั้งในตอนที่มันเกิดยุคที่เราเรียกว่ายุคของการปฏิวัติทางอุตสาหกรรม หรือ Industrial Revolution ครับ ซึ่งในตอนนั้นมันอยู่ในช่วงศตวรรษที่ สิบแปด เพราะโรงงานเนี่ยมันเริ่มเกิดขึ้นเรื่อยๆ เครื่องจักรถูกนำมาใช้งานแทนคน สินค้าสามารถผลิตได้มากกว่าเดิมเป็นร้อยเป็นพันเท่า ขนส่งไม่ว่าจะทางรถไฟหรือว่าทางเรือเนี่ยสามารถทำได้เร็วมากยิ่งขึ้นอย่างที่มนุษย์ไม่เคยเจอมาก่อน ทั้งหมดเนี่ยรัฐบาลไม่ได้เป็นคนที่ขับเคลื่อน แต่เอกชนต่างหากครับที่เขาเป็นคนขับเคลื่อนให้มันเกิดขึ้น ดังนั้นเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าระบบทางเศรษฐกิจในยุคนี้มันเริ่มจะเข้าทางระบบของนายทุนมากยิ่งขึ้น มันเลยเป็นยุคที่เราเรียกว่า capitalism ระบบเนี้ยทุนมันเป็นศูนย์กลางของแทบจะทุกอย่าง ใครมีทุนคนนั้นสามารถจ้างงานได้ ใครมีทุนก็สามารถผลิตสินค้าได้เยอะๆ ใครมีทุนก็สามารถสร้างระบบนิเวศทางเศรษฐกิจของตัวเองได้เลย จุดนี้แหละครับ มันเป็นจุดที่เอกชนเนี่ยเขาพึ่งพารัฐน้อยลง เพราะรัฐเนี่ยไม่สามารถผลิตได้เก่งกว่าเอกชนอยู่แล้วมันเลยเป็นเหตุผลที่เราเห็นว่าระบบคอมมิวนิสต์ไม่สามารถแข่งขันกับระบบทุนนิยมได้ในระยะยาว เพราะรัฐยังไงก็สู้เอกชนไม่ได้ในเรื่องของนวัตกรรม เรื่องของแรงผลักดันที่อยากจะทำให้เทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้น ดังนั้นในยุคของ capitalism เนี่ยขุนนางก็ไม่ได้มีบทบาทมากเท่ากับแต่ก่อน ที่ดินเนี่ยไม่ใช่ทรัพย์สินหลักอีกต่อไป เงินทุนบวกกับเทคโนโลยีต่างหากครับ ที่มันเป็นปัจจัยที่สร้างมูลค่าได้สูงกว่าที่ดินหลายเท่าตัว ชนชั้นใหม่ที่มันเกิดขึ้นสมัยเนี้ยเราเลยเรียกว่าชนชั้นนายทุน เราจะใช้ชื่อเรียกชนชั้นนี้ก็ต่อเมื่อ คนคนนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดมาในตระกูลที่มีศักดิ์สูง แต่ใช้ทุนความสามารถและมันสมองของตัวเองสร้างอาณาจักรขึ้นมาได้ แบบนี้แหละครับ เราเรียกว่าชนชั้นนายทุน ดังนั้นคำถามต่อมาก็คือว่า ทำไมระบบทุนนิยมมันถึงได้ผลมากที่สุดถ้าเทียบกับระบบอื่นๆหนึ่งเลยนะครับก็คือระบบทุนนิยมเนี่ยมันไม่ฝืนธรรมชาติของมนุษย์เพราะมนุษย์เราเนี่ยถ้าทำมากขึ้นเราก็อยากจะได้มากขึ้นมันเป็นเรื่องที่ธรรมชาติมากๆจริงไหมครับซึ่งในระบบอื่นๆที่ผมพูดถึงก่อนหน้านี้มันไม่ได้เอื้อที่จะให้คนที่ทำมากขึ้นสามารถได้มากขึ้นถ้าเขาไม่ได้อยู่ในชนชั้นที่ควรจะเป็นแต่ในระบบทุนนิยมเนี่ยมันเอื้อให้เกิดขึ้นได้นะครับแล้วอย่างเนี่ยมนุษย์กลัวความจนอยู่แล้วระบบทุนนิยมมันทำให้เราสามารถแข่งขันกันได้ถึงแม้มันจะไม่เท่าเทียมกันแต่เราก็สามารถแข่งขันกันได้อยู่และมนุษย์เราเนี่ยมีความฝันอยู่แล้วระบบทุนนิยมเอื้อให้เราสามารถไปสู่ความฝันของเราได้ถ้าเรามีความสามารถมีมันสมองและมีความพยายามมากพอแต่ในระบบอื่นๆเนี่ยมันไม่ได้เอื้อให้เกิดตรงนั้นครับและสองเลยก็คือว่าระบบทุนนิยมเนี่ยมันเป็นระบบที่สามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ของโลกได้เก่งกว่าเพราะมันมีความยืดหยุ่นสูงครับอย่างแต่ก่อนเนี่ยทุนมันจะไปอยู่กับอุตสาหกรรมหลังจากนั้นมันก็ไปสู่สถาบันการเงินแล้วก็ไปสู่แพลตฟอร์มไปสู่หุ้นไปสู่เทคโนโลยีอะไรต่างๆนานาอะไรพวกนี้พื้นฐานมันมาจากระบบทุนนิยมทั้งนั้นถ้าไม่มีระบบทุนนิยมเนี่ยมันอาจจะไม่มีทางเกิดขึ้นก็ได้นะครับอย่างในยุคสมัยนี้เราอาจจะสามารถเรียกได้ว่าเป็น Data Capitalism หรือ Digital Capitalism แล้วก็ได้นะครับเพราะจากแต่ก่อนสินค้าเป็นตัวที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจแต่ทุกวันนี้เราจะเห็นนะครับว่าบริษัทเทคโนโลยีอะไรต่างๆนานาที่เติบโตยิ่งใหญ่มากๆเนี่ยเขาใช้ Data เป็นตัวขับเคลื่อนธุรกิจของเขาเทคโนโลยีอะไรต่างๆนานาเป็นตัวที่ขับเคลื่อนหลักไม่ใช่แค่ตัวสินค้าอีกต่อไปดังนั้นตรงนี้ระบบทุนนิยมจะสามารถปรับให้เข้ากับสถานการณ์การขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจได้นะครับซึ่งคำว่าระบบทุนนิยมมันเอื้อให้บริษัทสามารถยิ่งใหญ่กว่ารัฐได้อันนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่เกินจริงนะครับถ้าไม่เชื่อเพื่อนๆลองไปดูอย่างบริษัท Apple ดูสิครับมูลค่าตลาดของเขาเนี่ยสูงกว่า จี ดี พี ของหลายๆประเทศในโลกนี้บริษัทลงทุนอย่าง BlackRock เนี่ยเขาก็จัดการเงินทุนที่มีมูลค่าสูงกว่าประเทศ จี ยี่สิบ อีกนะครับและถ้าเราหันมาดูตัวอย่างที่มันใกล้ตัวมากๆเนี่ยเราลองไปดูอย่าง Shopee Lazada ได้ทุกวันนี้เขากลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานของ e-commerce ในประเทศเราไปแล้วเพื่อนๆลองถามตัวเองดูสิครับว่าการที่ Shopee Lazada มาถึงจุดนี้เขาได้การสนับสนุนจากรัฐบาลหรือว่าเขาใช้ทุนของตัวเขาเองที่ทำให้เขาสามารถยึดตลาดได้มากขนาดนี้แน่นอนครับมันเป็นเพราะเขาใช้ทุนของตัวเองอะไรแบบนี้แหละครับมันอยู่ในระบบของทุนนิยมทั้งนั้นบริษัทสามารถยิ่งใหญ่กว่ารัฐได้เพราะระบบทุนนิยมเนี่ยมันไม่มีเพดานครับดังนั้นมันก็เลยเชื่อมโยงมาถึงคำถามสำคัญที่ว่าแล้วประเทศไทยเราเนี่ยจะสามารถหยุดใช้ระบบทุนนิยมได้ไหมถ้ามันทำให้เกิดความไม่เท่าเทียมผมพูดตรงๆเลยนะครับว่ามันคงจะเป็นไปไม่ได้เหตุผลมันไม่ใช่เพราะว่าเราขาดอุดมการณ์แต่มันเป็นเพราะว่าโลกเราเนี่ยมันถูกขับเคลื่อนโดยระบบทุนนิยมแทบจะทั้งนั้นถ้าเราไม่เล่นตามระบบนี้เราก็จะไม่มีที่ยืนในเกมการค้าระหว่างประเทศเพราะอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า ระบบทุนนิยมเนี่ยจุดสำคัญของมันก็คือว่าบริษัทสามารถทำอะไรหลายๆอย่างได้ โดยที่ไม่ต้องรอคำสั่งจากรัฐ บริษัทจะทำอะไรจะขับเคลื่อนอะไรสักอย่าง มันต้องผ่านคำสั่งจากรัฐทั้งนั้น แต่ในยุคสมัยนี้มันไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นแล้ว และพวกเราเนี่ยก็คุ้นชินกับระบบนี้ เพราะอย่างที่ผมบอกนะครับว่าในระบบศักดินาเนี่ยชนชั้นมันถูกล็อกไว้ตั้งแต่เกิดแล้ว ระบบคอมมิวนิสต์ก็บอกว่าทุกคนเท่าเทียมกัน ซึ่งคนที่ไม่ได้มีแรงบันดาลใจอะไรในชีวิตก็อาจจะชอบ แต่คนเก่งๆเนี่ยเขาไม่ได้อยากจะอยู่แค่นั้น ส่วนถ้าเป็นระบบสังคมนิยม ทุกคนก็อาจจะเสมอภาคกันมากขึ้น แต่ขาดแรงที่จะสามารถขับเคลื่อนประเทศได้ ถ้าไม่เชื่อเนี่ยเราลองไปดูในยุโรปได้นะครับ เขาดูแลคนในประเทศตัวเองมากจนเกินไป จนคนเนี่ยไม่อยากจะทำงาน ไม่มีแรงบันดาลใจที่จะผลักดันตัวเองให้ไปไกลกว่านี้ จนคนยุโรปเองไม่พัฒนามากนัก และสิ่งที่ตามมาเนี่ยก็คือว่าเขาจะต้องไปรับคนจากประเทศอื่นๆ เข้ามาถือสัญชาติของตัวเอง และให้คนพวกนั้นเนี่ยมาช่วยกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ ยุโรปเนี่ยเขาอยู่ในสถานการณ์ที่แย่ขนาดนั้นเลยนะครับหนึ่งในปัญหาหลักก็เป็นเพราะว่าเขาใช้ระบบสังคมนิยมมากจนเกินไปนี่แหละครับ เพราะถ้าเป็นระบบทุนนิยมจริงๆเนี่ยเราไม่สนหรอกนะครับว่าคนคนนั้นเป็นใคร เราสนแค่ว่าคนคนนั้นทำอะไรได้บ้าง ซึ่งอย่างที่เราเห็นแหละครับว่าระบบทุนนิยมเนี่ยมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียของมัน ซึ่งมันจะดีหรือมันจะเละเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนคุมใครกันแน่เพราะหัวใจสำคัญของระบบทุนนิยมเนี่ยก็คือว่ารัฐต้องเข้มแข็งมากพอที่จะควบคุมทุนได้ ไม่ใช่ให้ทุนเนี่ยมาคุมรัฐอีกที อย่างในระบบยุโรปทางตะวันตกเนี่ยเขาสามารถควบคุมกลุ่มทุนได้สำเร็จระดับหนึ่งรัฐบาลเนี่ยเขาค่อนข้างเข้มงวด ควบคุมการถูกผูกขาดโดยบริษัทอะไรต่างๆ ภาษีชัดเจน กฎหมายแรงงานเนี่ยเข้มแข็งมาก แล้วอีกหนึ่งประเทศที่ทำได้ดีเนี่ยก็คือประเทศจีน เราจะเห็นนะครับว่าต่อให้เราจะร่ำรวยมากแค่ไหน เราไม่มีทางที่จะใหญ่กว่ารัฐบาลได้ เขาชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าเขาต้องใหญ่ที่สุด ไม่ใช่กลุ่มทุนจะใหญ่กว่าเขาได้ครับซึ่งถ้าให้พูดง่ายๆเลยเนี่ยก็คือว่าระบบทุนนิยมจะดีได้ก็ต่อเมื่อรัฐบาลใช้ระบบทุนนิยมเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ แต่ถ้าทุนมาควบคุมรัฐบาลเมื่อไหร่แล้วก็นั่นแหละครับคือปัญหาที่เราเจอทุกวันนี้ ซึ่งถ้าเราหันกลับมาดูในประเทศไทยของเราเนี่ยเราเป็นระบบทุนนิยมก็จริง แต่ระบบทุนนิยมแบบนี้เราเรียกว่าระบบทุนนิยมแบบผูกขาด หรือว่า monopoly capitalism ครับ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้มองว่าบ้านเรามีการผูกขาดอะไรต่างๆนานาเกิดขึ้น แต่ในความเป็นจริงเนี่ยถ้าเราไปดูดีๆ เราจะเห็นนะครับว่าอุตสาหกรรมหลักๆของเราถูกผูกขาดมานานมากแล้ว ถ้าเป็นพวกร้านอาหาร ร้านมอเตอร์ไซค์อะไรต่างๆเนี่ย อันนี้กลุ่มทุนใหญ่เขาไม่สนใจ เขาสนใจเรื่องของโครงสร้างทางเศรษฐกิจของประเทศเรามากกว่าครับ เพราะโครงสร้างทางเศรษฐกิจของประเทศเราเนี่ยมันเป็นพวกพลังงานค้าปลีกอสังหาริมทรัพย์ ธนาคาร โทรคมนาคม การเกษตรแปรรูปไปจนถึงสื่อและโทรทัศน์ต่างๆ อะไรพวกนี้แหละครับ มันมีความสำคัญ มากกว่าธุรกิจทั่วไปเยอะมาก เพราะธุรกิจที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานของประเทศเนี่ยมันเป็นอะไรที่ล้มได้ยากมากๆ และไม่สามารถเปลี่ยนมือได้ง่ายๆครับ ซึ่งเราลองถามตัวเองดูสิครับว่าถ้าเราอยากจะไปแข่งขันในธุรกิจที่ผมพูดถึงก่อนหน้านี้คนธรรมดาสักกี่คนจะมีที่ยืนในตลาดพวกนั้นครับ ถ้าคำตอบที่เราได้มาก็คือว่าเราไม่ได้มีโอกาสแข่งขันมากขนาดนั้น นั่นแหละครับ มันคือการที่เราโดนผูกขาดไปแล้ว แต่ที่ผมอธิบายให้ฟังแบบนี้ผมไม่ได้โทษว่าระบบทุนนิยมมันไม่ดี แต่ผมกำลังจะให้เห็นถึงธรรมชาติของระบบทุนนิยม ที่พวกเราเนี่ยคุ้นเคยกันมานาน เพราะกลุ่มทุนพวกนี้จริงๆแล้วเราก็โทษเขาไม่ได้ เพราะอย่างที่ผมบอกไปไงครับว่ากลุ่มทุนพวกนี้เป็นคนที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจเราอย่างแท้จริงตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา เพื่อนๆลองคิดดูสิครับว่าถ้าเราไม่มีเขาสักวันหนึ่งประเทศเราจะเป็นยังไง ถ้ากลุ่มพลังงานล้มทุกสิ่งทุกอย่างในประเทศเราก็จะต้องหยุดนิ่ง ถ้าพูดถึงกลุ่มเกษตรอะไรต่างๆนานา มันก็ไม่แตกต่างกันมาก เพราะคนพวกนี้มีความสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเรา ดังนั้นเราไม่สามารถขาดเขาได้ในเร็วๆนี้ เพราะรากฐานที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยมันก็หลายสิบปี จะไปเปลี่ยนภายในปีสองปีมันคงเป็นไปไม่ได้นะครับ แล้วถ้าเราลองถามตัวเองดูง่ายๆนะครับว่าถ้าเราอยู่ในจุดของเจ้าสัวพวกนั้นเนี่ย แล้วมาวันหนึ่งรัฐบาลอยากจะทำให้อำนาจของเราในตลาดลดลง เราจะให้ง่ายๆไหมครับ ผมมั่นใจนะครับว่าคนส่วนมากก็คงไม่ปล่อยให้มันเกิดขึ้นง่ายๆ เราต้องต่อสู้อะไรสักอย่างอยู่แล้ว หรือไม่เราก็จะต้องเจรจาที่จะได้มาซึ่งอะไรสักอย่างที่มันเอามาแลกแล้วสมน้ำสมเนื้อกัน ในประเทศเราเนี่ยมันเป็นแบบนี้ ซึ่งผมเนี่ยไม่ได้มองว่าเราจะต้องให้รัฐมาจัดการระบบทุนนิยมอะไรต่างๆในตอนนี้ เพราะเราก็เห็นอยู่นะครับว่าในระบบรัฐบาลของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้มีประสิทธิภาพมากพอที่จะสามารถทำให้มันเกิดขึ้น ผมมองนะครับว่าเอกชนทำไปแล้วจะดีกว่า ถ้าให้รัฐบาลต้องมาบริหารเองตอนนี้ยังไงก็พังแน่นอน ผมการันตีได้เลยนะครับ ซึ่งเนี่ยผมไม่ได้หมายถึงแค่ในประเทศไทย ในประเทศอื่นๆที่รัฐบาลบริหารธุรกิจเองเนี่ยมันก็พังเหมือนกัน อย่างถ้าเป็นในจีนเนี่ยรัฐวิสาหกิจของเขาตอนนี้ก็ลุ่มๆดอนๆบริษัทเอกชนต่างหากครับที่เป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจเทคโนโลยีและการพัฒนาประเทศอะไรต่างๆนานา มันไม่ใช่รัฐวิสาหกิจครับ ดังนั้นเป้าหมายที่ผมพูดถึงในวิดีโอนี้ผมไม่ได้บอกว่าทุนนิยมดีหรือไม่ดี แต่ผมอยากให้เห็นถึงธรรมชาติของมัน เราจะได้รู้ เราจะได้เป็นคนที่สามารถมองรอบด้านได้ ไม่ใช่ว่าเราได้ยินคนนั้นพูดว่าไม่ดีเราก็เชื่อ ผมอยากให้พวกเราเนี่ยคิดเป็นได้ด้วยตัวเองครับ